จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเครือข่ายภาคประชาสังคมแจกข้าวกล่อง ครัวคนอุบลไม่ทิ้งกันพ้นภัย COVID-19 ค่ะ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายอุทัยทองเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และนางนิชราพุทธรังสี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและภาคเอกชน ร่วมเปิดกิจกรรมครัวคนอุบลไม่ทิ้งกันพ้นภัย COVID-19 ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนอุบลไม่ทิ้งกันพ้นภัย COVID-19 เพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายอาหารกลางวันมื้อเที่ยงหนึ่งมื้อ ให้กำลังใจและให้คำปรึกษาแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ได้แก่ผู้ถูกเลิกจ้างงาน ว่างงาน ไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ ประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทางสังคม สำหรับกิจกรรมครัวคนอุบลไม่ทิ้งกันพ้นภัย COVID-19 ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนอุบลไม่ทิ้งกันพ้นภัย COVID-19 หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับบุคคลดังกล่าวตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 โดยผู้ที่ประสงค์จะแบ่งปันและช่วยเหลือ สามารถบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารสดอาหารแห้ง ได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 045-344-641 และ 045-344-579
ปล่อยมาทางนี้เลยค่ะ ปล่อยมาทางนี้เลย